เมื่อมหาสมุทรถูกนาริวางแผนปั่นหัวทำให้เขาโมโหคิดว่านาริไปหาที่พึ่งทางใจโดยไปกับทะเล2ต่อ2นาริเธอโพสต์สตอรี่ทำให้มหาสมุทรคงต้องบุกไปเอาเรื่องถึงวัดแน่ๆตามแผนที่ตกลงกันไว้กับจารึกทุกอย่างที่ต้องการปั่นหัวคนในตระกูลรพีธาดาให้ขาดความสามัคคีและทะเลาะกันเอง ส่วนป้าใหญ่ก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการตายของน้องกลางและชลธารโดยที่ป้าใหญ่คิดว่าคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือจารึกแต่วีรินกลับไม่คิดแบบนั้นวีรินบอกกับป้าใหญ่ไปว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นเยอะเกินไปแล้วนะคะพี่ใหญ่ มันจะเป็นฝีมือของคุณจารึกคนเดียวจริงๆหรอ คำพูดของวีรินชวนให้ป้าใหญ่คิดได้ว่ามันก็จริงนะมันอาจจะไม่ใช่ฝีมือของจารึกคนเดียวก็ได้เพราะคนที่ทำเรื่องนี้อาจจะเป็นคนในตระกูลรพีธาดาที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราก็เป็นได้ นับวันวีรินก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเรื่องราวในสยามรพีแทบจะทุกเรื่องจารึกถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราเหล่ารพีธาดาแทบทั้งหมด วีรินจึงเข้ามาคุยกับทะเลและจอมขวัญจอมขวัญจึงพูดขึ้นมาว่าคุณรินสงสัยว่ามีคนในบอร์ดบริหารเป็นสายให้คุณจารึกหรือคะ วีรินที่ได้ฟังก็บอกว่าใช่และเราก็ต้องรีบตามหาตัวคนคนนั้นให้ได้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้จอมขวัญจึงเสนอขึ้นมาว่างั้นคนที่น่าสงสัยตอนนี้ก็มีคุณมานิตคุณอารดาคุณธนกรคุณพศินและก็คุณสีน้ำทะเลที่ได้ฟังจึงเห็นด้วยกับทั้งแม่และทั้งน้าจอมขวัญเขาจึงบอกไปว่างั้นทั้ง5คนนี้ก็สามารถเป็นสายให้คุณจารึกได้ทั้งนั้นโดยคุณมานิตเป็นอีกคนที่นอกจากจะอยู่ที่นี่มานานแล้วและก็น่าสงสัยเช่นกันส่วนคุณอรดากับคุณธนากรนั้นตัดทิ้งไปได้เลยไม่น่าจะเป็นสายให้คุณจารึกแน่ๆส่วนคุณพสินนั้นจากการที่ได้พูดคุยกับจารึกในคราวก่อนก็ไม่น่าจะใช่สายของจารึกเพราะดูจะทำทุกอย่างเพื่อลูกอย่างมหาสมุทรคนเดียวเท่านั้นเวลาส่วนมากของเขาก็มักจะออกไปหาเมียน้อยซะมากกว่าจะเหลือก็แต่เพียงสีน้ำคนนี้ที่น่าสงสัยที่สุดแต่เธอคงจะไม่ร่วมมือกับจารึกหรอกเพราะว่าเธอเข้าทางลูกชายของจารึกเพื่ออยากจะได้ทั้งสยามรพีของป้าใหญ่และทั้งบริษัทของจารึกด้วยอีกอย่างจารึกก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดินทัพนั้นกำลังคบอยู่กับสีน้ำ น้ำน่าจะเดินเกมโดยร่วมมือกับคีตะมากกว่า มุกดาวยังคงมองว่าคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวของตัวเองเมื่อทะเลเข้าไปที่ร้านขนมของมุกดาวเพียงเพราะว่าเป็นห่วงมุกดาวแต่มุกดาวกลับเดินมาหาเรื่องพร้อมกับบอกว่าพี่ทะเลพี่แวะไปที่ร้านเหรอพี่จับผิดดาวเหรอทะเลที่ได้ฟังจึงสวนกลับไปว่าทำไมดาวต้องคิดว่าพี่จับผิดด้วยล่ะหรือว่าดาวมีบางอย่างที่บอกพี่ไม่ได้ เมื่อดาวที่ได้ฟังเธอก็กลัวว่าพี่ทะเลจะรู้เรื่องที่ดาวทำงานร่วมกับพี่คีตะและเรื่องที่ดาวคุยกับทะเลในครั้งนี้คีตะก็รับรู้และได้ยินด้วยทั้งหมดคีตะจึงต้องระวังทะเลให้มากขึ้น ส่วนทางด้านครอบครัวของเล็กก็มีมือดีส่งคลิปที่เล็กแอบไปกินโอมากาเสะด้วยกันสองคนกับครูไปครูสอนเทนนิสของอันดามันพระสินที่ได้เห็นคลิปก็หัวเสียขึ้นมาทำโวยวายบอกไปว่าวันนี้มีคนส่งคลิปมาให้ผมเล็กที่กังวลว่าจะเป็นคลิปของเธอจึงย้อนถามไปว่าคลิปอะไรไหนขอดูหน่อยเมื่อพระสินยื่นมือถือของเขาให้กับเล็กได้ดูเล็กเห็นแล้วเธอก็ตกใจเพราะเป็นคลิปของเธอกับไปอันดามันที่ยืนอยู่ข้างๆจึงถามไปว่าคลิปอะไรน่ะแม่เมื่ออันดามันได้เห็นคลิปนั่นจึงบอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกพ่อวันนั้นผมให้ครูไปกินโอมากาเสะเป็นเพื่อนกับแม่เพราะว่าผมต้องไปทำธุระกับมุกตะวัน เมื่อพระสินรู้แบบนี้แทนที่จะเชื่อลูกชายแต่เขากลับเชื่อเซนส์ของตัวเองมากกว่าว่าเล็กต้องแอบมีชู้อย่างแน่นอนเขาจึงโมโหและมีปากเสียงกับเล็กอย่างรุนแรงและไปคว้าไม้เทนนิสมาฟาดระบายความโกรธเล็กพยายามห้ามแต่พระสินก็ไม่ฟังอันดามันก็พยายามห้ามแม่ไม่ให้ไปมีเรื่องกับพ่อพระสินทนไม่ไหวจึงไปเอาเรื่องกับไปลงมือฟาดไปจนไปสลบล้มลงไปกองกับพื้น ส่วนจารึกที่พยายามวางแผนทำลายละพีธาดาแต่การต่อสู้เพื่อทำลายละพีธาดาของจารึกนั้นดูเหมือนว่าจะใช้วิธีอย่างโจ่งแจ้งมาครั้งนี้เขาได้ยื่นข้อเสนอกับใครบางคนที่เคยส่งคลิปมาให้กับจารึกดูเป็นคลิปมหาสมุทรทะเลาะกับทะเลและมีนาริอยู่ด้วยคนที่ส่งคลิปต้องการให้จารึกเข้าทางนาริคนคนนั้นอาจจะเป็นจอมขวัญคีตะหรือไม่ก็น้ำแต่น่าจะเป็นน้ำมากที่สุดโดยน้ำใช้มือถือเบอร์บัญชีม้าส่งคลิปไปให้กับจารึกเพื่อให้จารึกเดินเกมแทนเธอ เพราะถ้าเป็นจอมขวัญจอมขวัญอยู่ในคลิปด้วยไม่น่าจะเป็นคนถ่ายได้ส่วนคีตะก็มัวแต่ทำงานที่บริษัทเพื่อหลอกมุกดาวและคนต่อไปที่จะถูกหลอกก็คืออันดามันนั่นเอง กลับมาที่จารึกเขาได้คุยกับใครบางคนโดยบอกไปว่าถ้าเมื่อไหร่สยามรพีเป็นของผมคุณจะได้เงินพิเศษ ด้านคีตะไม่ได้คุยกับมุกดาวเขาก็ทำทีหลอกมุกดาวและใช้จิตวิทยาหลอกให้มุกดาวเชื่อใจเขาคนเดียวและพยายามอย่าให้พี่ทะเลรู้เรื่องบริษัทที่มุกดาวกำลังทำอยู่มุกดาวก็เชื่อฟังทุกอย่างเพราะเป็นคนหัวอ่อนและอยากให้คนในครอบครัวยอมรับมุกดาวว่าถึงมุกดาวจะเป็นแค่ลูกสาวแต่มุกดาวก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคนอื่นๆ ส่วนอันดามันก็มีเรื่องกลุ้มใจบางอย่างหลังจากที่รู้ว่าแม่และพ่อของเขาแอบมีชู้ยิ่งเมื่อเห็นครูไปมาหาแม่ของเขาก็ยิ่งไม่พอใจ พานหงุดหงิดไปกันใหญ่ครูไปจึงเข้าไปห้ามและพยายามปลอบใจอันดามันบอกไปว่าพี่รู้นะโว้ยเรื่องที่อันดามันเจอเนี่ยมันเครียดเราเลยต้องหาวิธีระบายออกอันดามันที่ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งพานโกรธไปกันใหญ่จึงชกหน้าครูสอนเทนนิสทำโวยวายไปว่าถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับแม่มึงไม่ต้องมาสอนกูเลย ทำเอาทุกคนที่ได้เห็นต่างอึ้งกันไปหมดเพราะความลับที่เล็กพยายามปกปิดไว้มันกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ภายในครอบครัวให้สั่นคลอนมากขึ้น แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ